สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่บางนะครับ งวดที่ผ่านมาแม่บางเพิ่นให้บนล่างนะครับ เพิ่นให้65กับ63นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ16 สิงหาคมนะครับเดี๋ยวมาตามต่อกันนะครับสำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ แม่บางเพิ่นจะมีแนวทางเฮกตัวใดนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเด้อ บรรยากาศสดๆนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับ เด้อ ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ
เจอแล้วครับช้างเผือก
มาดูบรรยากาศสดๆด้วยกันนะครับ
เอาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แอดมินมาหลายๆนะครับ ถ้าแม่บางโมเมนต์จริงนะครับแอดมินจะบ่มาหลายถึงขนาดนี้นะครับ
สำหรับแนวทางของคุณแม่เป็นความฝันเราเป็นเลขสูตรแบบใดครับแม่
บ่มีสูตรค่ะมีฝันค่ะ
ฝันล้วน
ฝันล้วนๆสถิติของคุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
แต่ก่อนๆนั้น11งวดค่ะ
11งวดซ้อน
จ้า
ครับ แล้วเมื่อกี้เห็นกระซิบบอกว่า ถูกกี่งวดนะครับ
4งวด
สี่งวด
แม่บางรอบนี้สี่งวด
ที่ไม่ได้ออกซื้อที่ไม่ได้ออกซื้อสี่งวดติด
บ่จ้ะบ่ได้ออก
คลิปสี่งวดติดแล้ว อันนี้ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่หาเลยครับ
จ้า
ที่ว่าเป็น
คันเขาว่านี่ก็ถืองวดที่หาแล้วจ้ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมา เป็นยังไงคะแม่เขาหยัง
งวดที่ผ่านมาเขา65กับ63จ้ะ
โอ้บนล่าง63บนล่าง
เขาสามตัวได้บ่
เขาถือสองตัวนั่นล่ะสองตัวบนสองตัวล่างจ้ะ
ฝันเอาล้วนๆเลยบ่ค่ะ
จ้าฝันเอาล้วน
ฝันได้เป็นโตหรือว่าจังไดแม่หรือว่าแปลเอา
ๆฝันเห็นรถตาสินนี่ล่ะ YouTube นี่ล่ะ พาเมียขี่รถน้ำก้นเพราะว่าเจ้าของไป สิไปแห่ต้นเงินนะจ้า เราเลยพากันขี่รถน้ำก้นมาตาสินว่าสั่นเจ้าอั่นออกหน้าได้บ่ว่าสั่นบ่ผมสีแล่นน้ำหลังนี่ล่ะว่าสั่นค่อยไปว่าสั่นระวังสิ ก็เลยบอกแล้วว่าอันฝันเกี่ยวอยู่เด้อว่าขับรถคันอีขาวนี่ล่ะไปก็เลยวางสิ เออ อันตอนบาที่นี่ให้เบิ่งในเด้อก็เลยวางสิ ยายนี่ก็เลยบ่ เอา แต่ว่าลูกชายเพิ่นหมานอยู่
อ๋อทะเบียนรถเพิ่นหยังล่ะพ่อแม่
ทะเบียนรถเพิ่นนั่น 7165
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิออกน้ำก้นน้ำหลัง
แมน
ก็ท้ายมัน65เด้มันก็เต็มๆแม่นบ่แม่
ออกไปข้างหน้ารถตาสินว่าซั่นบ่สิค่อยขี่น้ำหลังเอาดอกว่าซั่นระวังสิ
65เด้
จ้า
หนามันบ่ออก ก็ถือเต็มๆแล้ว63แล้วแม่63มาแต่ไส
อัน63นี่ เจ้าของนั่นเคยนำเลขอันที่ว่าเจ้าของมักมาแตะเก่าเนาะ063น่ะแหม063นี่ตะกี้นั่นเคยไปงานเขาเจ้า งานสีดำ บัดนี้แล้วบักเขียไปขอเลขน้ำเพิ่นแล้วมาฝันเกี่ยวเล่า เอาบักเขียใส่นั่นขอเลขบัดนี้มันเลยได้มา อัน563
ในฝันนะ
แมนบัดนี้เจ้าของก็เลยมาฝันเกี่ยวเพิ่นก็เลยซื้อเลขตัวเก่าของเพิ่นน่ะ6336นั่นล่ะ ก็เลยมาถืออีกคือเก่า
563ถ้าตัดมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แมนจ้า ตอนนั้นมันเป็น563บัดนี้มาฝันเกี่ยวเพิ่นอีกก็เลยซื้อเลขอันเก่าขึ้น
ครับ
จ้า
สองฝัน
สองฝันก็เลยได้บนล่าง
จ้า
จ้า
จักงวดติดแล้วก็แม่
สี่ค่ะ
สี่งวดติด
จ้า
ถือมานี่สี่งวดติดแล้ว
ล่าสุดอันนี้เนาะ
จ้าล่าสุด
ครับ สถิติใหม่สี่งวดสี่งวดติด
จ้า
บาทนี้ ที่ได้ออกช่องก็คือ เป็นงวดแรกน้อยบาง
ค่ะ
งวดแรกของทีมงาน
ค่ะ
จำได้เดี๋ยวโลกแม่งวันนั้นดังระเบิดเราฝันเห็นเบิ้ลปทุมราช
นี่
เลขเบิ้ลงวดนั้นเราให้โตได้คือข้างบนทั้งล่าง
88บ่หือ
ให้7ให้78 88 77
ค่ะ
แล้วก็50มันออก50กับ77
มันคือข้างบนทั้งล่างดังระเบิดงวดนั้นน่ะ
จ้ะ
11งวดติด
ฝันเห็นเบิ้ลปทุมราชเลขเบิ้ลเราไปตีเป็นจังไดคือ
ฝันคักแต่นี่แม่หวาน
77
คือตีแม่นแท้แม่
งวดนั้น
อันเนี้ยมันแม่นคือจังใดก็บ่รู้เลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่
จ้า
เอางวดนี้แหละครับแม่ฝันตั้งแต่เนาะครับ
แต่ว่างวดนี้นั่น เลขออกแล้วมันบ่ฝันบ่ฝันต่องวดก็เลยนำเลขเก่า
ค่ะ
นำเลขเก่าคือ6006แล้วก็อัน63 36 53 35ตัวเก่าน่ะจ้ะเพราะว่าคันบ่ฝันมันสิเป็นเลขตัวเก่าออกจังซี่นะก็เลยซื้อไว้ บาดนี้เมื่อคืนนี่เลยมาฝันบาดที่นี่ซื้อเลขแล้วนะ
ค่ะแม่
มาฝันว่าสิไปแห่ต้นเงินอีกแล้ว จ้ะก็เลยพากันนั่นเอื้อนเอากันร่วมกันสิไปฟ้อน เข้าเจ้าจัดขบวนแถวละหาคน
ค่ะ
จ้ะก็เลยว่า โอ๊ยเปิดเพลงขึ้นโอ๊ยบ่มักเว้ยเพลงนี่เปิดเพลงเก่าซะว่าซั่น
อืม
เปิดเพลงนี่บ่ฟ้อนดอกมันบ่ม่วนว่าซั่นเอาเปิดเพลงเก่าซะว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเอาหยุดไว้ก่อนค่ะซั่นเดี๋ยวสิเปิดเพลงเก่าให้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้เลยบ่ทันได้ฟ้อน บาดนี้เลยเหลียวไปให้หน้าน้ำมันปไหลให้หน้าขาดน้ำไหลลงมาไหลลงมาน้ำไหลหมดเลยในให้หน้านั่นย่างตาหอยบาดที่นี่ หอยน่ะไหลลงมาท่อนกันเป็นกองเป็นกองคือเฮาก่อกองไส้นี่แหม
ค่ะ
ก็เลยพากันไปหอบเอา ป้าป้าป้าเฮาไปเอาบัดนี้ได้แล้วบ่อึดบ่อยากบาดที่นี่ไผอยากได้หน่อยก็เอาหน่อยไผอยากได้หลายก็เอาหลายว่าซั่น แต่หมายถึงว่าคันฝันเห็นหอยน่ะเลขออก 50ซั่นนี่จ้า ที่เลขลงไว้น่ะคือมันถูกจังซี่นะคะ บ่
เลขแม่บางไปลงไว้แล้ว
แม่นจ้าจะค่อยมาฝัน ตะกี้บ่เคยฝัน
บัตรพี่น้องให้พี่น้องเพิ่นลงทุนตัวใดแม่บางบัดนี้
เอาลงทุนนำกันนี่ละ60 50นี่ละ
60กับ50
จ้ามั่นใจ มั่นใจ
50
จ้า
ตามความ
สองตัวแม่นบ่ครับแม่บาง
ตาม ความฝันจ้า บ่ได้สามตัวได้สองตัว
60กับ50
บางสีงวดติด
ฝันเกี่ยวกับหอยเนาะครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวแม่บางทวนความฝันให้พี่น้องคนฟังอยู่นะครับผม
จ้าฝันว่าจะไปแห่ต้นเงินเนาะจ้าเนาะ อันโฮมกันมาหลายๆมาตุ่มมาโฮมกันเขาเจ้าจัดขบวนแห่น่ะนะ อันแถวละหาคน แถวละหาคนเพิ่นว่าเพิ่นจะไปฟ้อนก็เลยว่านางเบิ่งกับน้องแพนอยู่เด้จ้าเรื่องเว้าเรื่องน้องแพนเนาะ
ค่ะ
อันเพิ่นเปิดเพลงขึ้นมาน้องแพนว่าโอ๊ยบ่มักเพลงนี้ว่าซั่นบ่ฟ้อนเอาเพลงเก่าซะว่าซั่น คันบ่เปิดเพลงเก่าเฮาบ่ไปเนาะว่าซั่นก็เลยว่าเอาจ้าบ่ไปก็บ่ไปว่าซั่นก็เลยเขาเจ้าเลยเลิกแถวว่าเจ้าเลยว่าเดี๋ยวถ้าเปิดเพลงเก่าให้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นจะค่อยสิฟ้อนว่าซั่นว่า เลยเหลียวไปให้หน้า ผัดคันให้หน้าขาดน้ำผัดไหลออกนี้หมดย่างตาหอย ไหลลงมากองกันที่จังกองไส้ที่เขาเจ้ากอย่ามเป็นบุญนี่ล่ะ เลยว่าเออพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปหอบเด้อไปหอบเอาว่าซั่น อันหอยนี่มันเป็นของดีมาหอบมาหอบก็เลยวางสิ
ค่ะ
เจ้าของก็ไปหอบคือกันหอบ เอาหอยก็เลยว่า เลขนี่ที่เจ้าของสนใจที่เจ้าของมักที่ซื้อไว้เนาะก็มีมักที่สุดกับ60กับ50งวดนี้
60กับ50เท่านี้ที่มักคัก
แต่ว่าแม่บางซื้อมาไว้จะครู
แต่เลขมีจะคู่จ้ะ
ซื้อมาไว้มีเลขอยู่4คู่นะคะเด้อบ่ได้ตัวผู้ใดเด้อจ้ะ
เอาเบิดพุทโธ
จ้ะ
มีตัวใดแน่จ้ะ
มีเลข60 50แล้วก็63 53ตัวเก่า
63กับ53
จ้ะ
เพราะว่าเพลงเก่า
แม่น เพิ่นบอกว่าเพลงนี้บ่เอาเอาเพลงเก่า
อืม
ก็เลยมั่นใจนี่ล่ะจ้ะซื้อเลขมีอยู่ซ้ำนี่ล่ะจ้ะงวดนี้นะ
ซื้อตัวใดแม่บาง
ซื้อ60 50 63 53จ้ะ
เท่านี้
จ้ะ ก็เลยมาฝันนี่ล่ะฝันเห็นหอยกองกันนี่ล่ะ
63 53เป็นความฝันของแม่บางนะคะสี่งวดติดแม่เนาะ
พิมพ์ ลงพิมพ์เฮา
พิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
สี่งวดติดเด้อ
แม่ มักตัวได้ที่สุดครับแม่ในใจแม่
50กับ60ค่ะ
50กับ60
60นะคะเป็น
อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยนะครับแม่บางมันฟันธงให้50กับ60นะครับ
จ้ะ
ตัวกันอย่าตัดถิ่มเด้อครับเด้อ63กับ53นะครับ กันไว้เด้อครับเด้อ ยานเสียเที่ยวนะครับ
ครับ
บอกอีกไหม
แล้วแล้วบอกค่ะ
เดี๋ยวละครับ
อยากฟังนะ
อยากเห็นแล้ว
ว่าอยากเห็นตัวเลขของคุณแม่อ่ะคุณแม่ ฝันแม่นนะครับ
เด้อค่ะแนวทางพี่น้องเด้อ
แนวทางแนวทาง
พี่น้อง FC มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นความฝันของคุณแม่เนาะ
สีเป็นแนวทางใคร
แม่บาง
แคปหน้าจอ
คนดวงเฮง
คนดวงเฮงสี
มักแฮง 60 50 63 53 เน้นๆ60กับ50นะครับ
จ้ะ
มักแห้งตัวใดก็แม่ย้ำนะจ้า
60 50จ้ะ
เป็นตัวที่มักที่สุดป่ะจ้าแม่
แม่นจ้ะ
คิดว่าจังใดคือมักตัวนี้จ้ะแม่
เอามาเกี่ยวกับความฝันเจ้าของไหมจ้ะ
มันเกี่ยวกับหอยบ่แม่
แม่นค่ะมันเกี่ยวกับหอย
มันใจในหอยตัวนี้
จ้ะมันเกี่ยวกับหอยกับว่าเพลงเก่านี่แหละค่ะ เพลงใหม่บ่เอา
หอยแสบหอยนัวเนาะแม่เนาะได้ทั้ง63ได้ทั้ง65
ตีเป็นเลขหยังหอย
หอยนี่บ่ตีเป็นเลขค่ะ เพราะว่ามันมีประจำเจ้าของอยู่แล้วคือ50กับ60นี่แหละจ้ะ
เลขประจำ
ฝันย่ำได้ถือกย่ำนั่นนะจ้ะ
ฝันย่ำใดถึกย่ำนั่น
จ้ะ
อ่ะใจเย็นๆเด้อครับเด้อ
ที่ถือกงวด
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะหันมาให้อยู่จะข้าวนะครับ
ในใจแม่คิดว่าถือแน่นอนล่ะ
ในสองคู่นี่แหละจ้ะ60กับ50นี่แหละจ้ะ
คุณแม่เออ
ในสองคู่นี่แหละจ้ะ
ถือแน่นอนนะคะ
จ้ะ
คุณแม่มั่นใจนะ
พี่น้องแคปหน้าจอ
ส่วนตัวคุณแม่
มาแล้วมาแล้ว
ถูกแน่นอนนะคะ
ชอบอยู่ในวงกลมแล้วพี่น้อง
เป็นตัวเลขของแม่บางคนฝันแม่น คนบวกดวงเฮงพร้อมนะครับ คนดวงเฮงงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าบนล่างนะครับ6563นะครับเอางวดนี้นะครับ1กันยายน 2568 นะครับ กับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าคุณแม่นะครับเพิ่นฝันแม่นนะครับเพิ่นตีจากความฝันนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ฝันล้วนๆนะครับ เกี่ยวกับหอยดีนะครับอ่ะสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ขอบคุณแม่บาง